พี่กอล์ฟคิดว่าที่ดินต่ำกว่าราคาตลาดหายากปะ
ก็ยากนะ
ยากใช่ไหมเคยเจอต่ำสุดเท่าไหร่ ต่ำกว่าตลาดเท่าไหร่ที่เคยเจอ
20 30
20-30 ใช่ไหมคลิปนี้ที่ดินราคาต่ำกว่าตลาด
โอ
40%
้
มันอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดินราคาต่ำกว่าตลาด 40% ที่บอกนะคะ มาดูทำเลก่อน นี่เห็นไหม อพาร์ตเมนต์นี่นะคะ ก็คือทำเลอพาร์ตเมนต์นู่นก็อพาร์ตเมนต์เห็นไหมคะ และนี่คือกำลังยืนอยู่ถนนหน้าที่ดินที่ดินนี้ติดถนน2ด้านนะคะ ดูถนนนะคะ วิธีการวัดถนนง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ นี่ถนนประมาณ 6 เมตรนะคะ พอดีเลย แล้วก็ดูนี้ค่ะ มีเสาไฟฟ้าค่ะ มีเสาไฟฟ้า มีไฟแล้ว มีสาธารณูปโภคแล้ว และนี่คือที่ดินค่ะ นี่คือที่ดินค่ะ นี่นะคะ ด้านขวาก็คือ ถมแล้วพร้อมที่จะสร้างเลย ถมสูงด้วยนะคะ ถมสูงกว่าถนนประมาณ 15 ได้ปะ
ครึ่งเมตร
ครึ่งเมตรเหรอถมสูงกว่าถนนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ จนถึงรั้วนั่นนะคะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูที่ดินว่าถมแล้วจริงๆ
อืม
ไปดูกัน ชุมชนก็จะเป็นบ้านพักอาศัยนะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์เยอะมากนะคะ เวิร์กนี้นะคะ เพราะว่ามีแหล่งงานเยอะมากเลยนะคะ เข้ามาเลยค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ
ตรงนี้เห็นง่ายเลย
นี่ ถมแล้วเป็นไง
ตรงนี้ก็เห็นเลยที่ถมแล้ว
ใช่นะคะ
เขาทำไว้ให้แล้ว <laughs> ไม่ใช่
เขาทำไว้ให้หมดแล้วค่ะ
มีรถเข้ามา จอดชั่วคราว
ใช
นะครับ
่ พร้อมสร้างเลยนะ พี่ก๊อฟคิดว่าขึ้นโครงการอะไรดีอะตรงเนี้ย
พร้อมสร้าง พร้อมมากเลย ตรงนี้สามารถทำ เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรก็ได้นะครับ ทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮม บ้านเดี่ยว หรือ ทำโรงงานก็ได้เนี่ย ข้างๆก็เป็นโรงงาน
สองจริงๆขนาดมันกำลังดีมากเลยนะ
หรือ
2 ไร่
แบ่งมาทำอพาร์ตเมนต์ก็ได้
3 งาน
เพราะว่าตรงนี้เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนกัน
ใช่นะคะ
ตรงนี้เต็มเลยอพาร์ตเมนต์มีตรงนี้
อพาร์ตเมนต์อยู่เต็มนะคะ
นี่แล้วด้านนู้นอีก ประมาณ 5 ตึกได้มั้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็อพาร์ตเมนต์นั้นนะคะ เขาบอกว่าเขาได้รายได้เดือนละ130,000เขาผ่อนธนาคารแค่ 50,000 คิดว่า cash flow เท่าไหร่คะต่อเดือน
ได้กำไรต่อเดือน 80,000
สุดยอดค่ะ สุดจริง
130,000 ใช่ไหมรับ130,000
สุดจริง
ให้แบงค์50,000 ก็เหลือ 80,000นี่ยังไม่รวมตอน
ใช่
ผ่อนแบงค์เสร็จแล้วนะ รับเต็มเต็ม
รับเต็มๆเลย นี่ออกมาโผล่ถนนอีกด้านหนึ่ง
นี่อีกด้านหนึ่ง
มีถนนอีกด้านหนึ่งสรุปว่าที่ดินแปลงนี้ติด2ด้าน
สวยนะเป็นหัวมุมเลย
ใช่เป็นหัวมุม
แล้วก็
เปิดหน้าได้
ตรงนี้ใกล้ตลาด
ตลาดชื่ออะไร
ตลาดสี่ขวา
ค่ะพี่
ตรงนี้อยู่ที่ไหน
อยุธยาวังน้อยค่ะ
วังน้อยอยุธยา
แล้วที่ดินแปลงนี้สีอะไรคะ
สีชมพูครับ ไอ้ขนาด
สีชมพู
ตรงนี้เท่าไหร่นะ2 ไร่
2 ไร่ค่ะ2 ไร่ 3 งานโดยประมาณค่ะ
2 ไร่ 3 งาน
ใช่
นี่ตรงนี้เรามาถ้าไปตรงนี้นะทะลุ หน้าตลาด
ใช่ค่ะ ออกไปก็จะเจอบิ๊กซีด้วยนะคะ
ทะลุได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้นี่ออกไปตรงนี้ออกไปตรงนี้ ได้หมดเลยตรงนั้นเป็นถนนอีก
ใช่ค่ะ
ทำเลสวยเนาะ
คือเป็นทำเลที่แบบว่าสะดวกสุดๆในการอยู่อาศัยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงเนี้ยคู่ควรมากค่ะที่จะมาขึ้นโครงการเล็กๆ ถ้าประมาณ2 ไร่ 3 งานคิดว่าขึ้นได้ประมาณกี่หลังอะพี่
โหเยอะเลยนะอันนี้แล้วแต่แบ่งเลยนะ
ถ้าตีเป็นบ้านเดี่ยวเนาะไร่ละ4 หลังเนาะ สมมุติทำบ้านเดี่ยว
อะไรละสี่หลัง
2 ไร่
ไร่ละสี่หลังสี่หลัง2 ไร่แปด
10 หลัง
2 ไร่
2 ไร่ 8
แปดหลังถ้าบ้านเดี่ยวนะ
ค่ะแล้วเรามีอีก3 งาน อีก2 หลัง
ก็บวกไป
เป็น10
เผื่อพื้นที่ถนนไว้นิดนึง
อ๋อโอเคประมาณ8 ถึง 10 หลังแล้วแต่แบบ ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะ
แปลงนี้ ตกลงราคาเท่าไหร่ครับ
แปลงนี้นะคะตกลงว่าราคาบอกราคาตลาดก่อนดีกว่าราคาตลาดอยู่ที่ 25,000 บาทต่อตารางวา
อืม
นะคะแปลงนี้ที่บอกว่าถูกกว่าประมาณ 40% เนี่ยก็คือราคาอยู่ที่ 16,000 บาทต่อตารางวา
โอ้
เอาง่ายๆมีเงิน 17,500,000 มาซื้อได้เลยค่ะ
อืมอืมอืม
ขึ้นโครงการเลยค่ะ
อืม ได้แปลงใหญ่2 ไร่ 3 งาน
ค่ะ
ไม่แพงนะ
ใช่ใช่ตรงนี้นะคะทำเลก็จริงๆอ่ะถ้าเป็นสินค้าทำอะไรได้บ้าง1อพาร์ตเมนต์ เพราะว่ามันมีแหล่งงานมีตลาดมีชุมชนนะคะ
อพาร์ตเมนต์ ก็เราจะเห็นอยู่แล้วแหละว่าอพาร์ตเมนต์เขาอยู่กันเต็มแถวๆนี้มีกี่ตึกก็อยู่เต็ม
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็น่าทำ
น่าทำอพาร์ตเมนต์2ถ้าเกิดแถวนี้จะเป็น product อะไรก็จะเป็นทาวน์โฮม
ทาวน์โฮม
จริงๆอ่ะแนะนำว่าถ้ามาขึ้นทาวน์โฮมตรงเนี้ยก็น่าสนใจนะคะ
หลังละล้านปลายๆหมายถึงราคาขายนะครับล้านปลาย
หลังละล้านปลายๆได้ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับที่ดินวาละแค่10,000 กว่าบาท
ๆ ไม่แพง
นะคะ
ขายง่าย
ขายง่ายนะคะ โอเคถ้ายังไงก็สนใจรีบทักมานะคะแปลงนี้นะคะบอกเลยว่าแปลงนี้ดีงามมาก
ดีงามมากใช่
ใช่ใช่แล้วยังไงก็ฝากติดตามช่องของเรานะคะช่องเราคือ
เศรษฐีที่ดิน
ใช่เศรษฐีที่ดินนะคะยังไงติดตามเราจะหาแปลงเล็กๆราคาน่ารักน่ารักมานำเสนอกันนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ
อ่า ครับ จ้ะ ตอนนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ทางไปที่นะคะ โอ้เมื่อกี้ผ่านเซเว่นไปแวบหนึ่ง ถนนโรจนะนะคะ ถนนโรจนะ แล้วก็มุ่งหน้าไปไซน้อย เพราะฉะนั้นข้างหลังเรานี่ก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมโรจนะนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปตรงตลาดสี่ขวานะคะ ซึ่งก็จะมีร้านค้ามากมายเลยเป็นชุมชนค่อนข้างหนาแน่นเลยนะคะ ถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ข้างหน้า
ข้างหน้าแล้ว โอเค นั่นแหละค่ะ เพราะทำไมถึงหนาแน่นรู้ไหมน่าจะเป็นเพราะมีแยกไฟแดงหน้าตลาดพอดี อยู่หน้าตลาดอยู่หน้าแยกไฟแดงเลย มันจะมีแยกเลี้ยวเข้านะคะ
อืม
นี่นะคะ มีวัดนะคะ ชื่อว่า วัด บ้านช้างนะคะ มีร้านเฟอร์นิเจอร์ด้วย มีสินค้าแม่และเด็ก มีไปรษณีย์ไทย โชแปงรองเท้าขายถูก <laughs> บอกทำเลละเอียดมาก
ก็คือตรงนี้มันเป็นตึกแถว
ร้านมอเตอร์ไซค์เป็นตึกแถว
ทำค้าขายธุรกิจนะครับแล้วก็มีตลาด
นี่ไง
ตรงไหนมีตลาดแล้วก็จะมีคนชุกชุมอยู่แล้ว
ตลาด ใช่ค่ะ มีตลาดสีขวา
อ่า
เห็นไหมเนี่ย ป๊ามเต็มๆนะคะ นี่ให้เห็นเต็มๆเลย
แต่เดี๋ยว คือทางไปที่ดินเนี่ยมันเข้าได้หลายทาง
เดี๋ยว ใช่ แต่เราจะพาเข้าทางที่สะดวกที่สุด ที่หาของกินง่ายสุดนี่เซเว่น
ตรงนี้
นี่แทว่นแว่นท็อป
โลตัส
เข้าทางร้านทองค่ะ เราจะเข้าทางข้างร้านทองนี่แหละค่ะ วิ่งถึงที่เราเลย
เข้าตรงนี้เลย
เลี้ยวเข้าไปค่ะ ข้างหน้าก็เป็นแยกไฟแดงนะคะ เลี้ยวซ้ายบ้านหนองน้ำส้ม ตรงไปที่ว่าการอำเภอวังน้อย เข้ามาแล้วนะคะ จริงๆทางนี้เป็นหนึ่งในทางเข้านะ บอกเลยว่าเข้าได้เกิน4ทาง ประมาณ4ทางขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราขับไปดูที่กันนะคะ ก็จะเป็นบ้านคนซ้ายขวานะคะ หอพักนะคะ จะมีหอพัก
ตรงนี้ผู้อยู่อาศัยก็ เต็มนะ
เต็มค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของพนักงานนะคะ พนักงานที่ทำโรงงานนะคะ
งานโรงงานก็จะอยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ตรงนี้
ใช่ค่ะ นี่ หอพักนะคะ ดูราวตากผ้าได้เลยค่ะ ตากเต็มเลย ไม่ตรงไปหรอคะพี่ก๊อฟ
นี่ตรงนี้ไง
เอาถึงแล้วเหรอ
อืม
อันนี้ก็มีโรงงานทำ แพคเกจจิ้งนะคะ จริงๆไม่ต้องเลี้ยวก็ได้นะ เมื่อกี้ก็ตรงไปได้
เออใช่ใช่
อันนี้อยากเลี้ยวให้ดูไง <laughs> ว่ามัน
<laughs> ลืมไป
มีซอยเยอะ
เข้าทะลุได้หมด
ใช่ โอเค ที่ดินเราอยู่ซ้ายมือค่ะ เลี้ยวเลย เดี๋ยวเราเข้าไปเหยียบบนที่ดินกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะอู้ถมแล้วสบายมาก นี่นะคะ ที่ดินของเราถึงแล้ว ลงไปดูกันค่ะ